วันนี้พบกับไออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะไอมีรถสวยๆเข้าใหม่นะคะคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ เอามาถ่ายให้ดูกันก่อนนะคะ ว่ารถเข้ามาเป็นสภาพไหนบ้างนะคะคันนี้นะคะเป็นตัวท็อปสุดนะ ตัวขับสี่นะคะ เป็นเครื่อง 3,000 นะกับแบรนด์ ISUZU MU X นะคะ ตัว 3.0 ขับ 4 นะคะ เป็นตัว Ultimate นะ ท่านไหนที่กำลังหารถโฉมนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวชมคลิปไอกันต่อได้เลย คันนี้นะคะเขาจะได้กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็สีออกเทาๆเงินๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวไฟหน้านะคะจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟ LED bi-beam นะคะ แล้วหลอดสูงต่ำในหลอดเดียว ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้นะคะ คันนี้นะคะเขามีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันเลย จะซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆ ได้เลยนะคะแทบมองไม่เห็นเลยนะ ถ้าไม่ได้สังเกต นี่ค่ะ ล้อนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแต่งมานะคะ ลูกค้าจัดแต่งทรงสวยมานะแบบนี้เลย เปลี่ยนโช้คเป็นโช้ค Profender มาด้วยค่ะ สวยๆแบบนี้นะแค่ ท่านไหนนะคะ สนใจคันนี้สามารถโทรหาไอได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 087-716-5714 เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ นี่ภายในเขาจะได้เป็นสีชาแบบนี้นะคะ เป็นสีส้มๆ ชาๆนะคะ อันนี้ก็จะมีที่วางพำนับมือนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วค่ะ เกียร์ 4 wheel นะคะ แล้วก็เบรกไฟฟ้า เบรกมือ แล้วก็เบรกออโต้ เบรกโฮนะคะ นี่แล้วก็เกียร์ออโต้ค่ะ แล้วระบบต่างๆที่ใช้ในตัวเกียร์ 4 wheel แล้วก็อันนี้จะเป็นพวก Stop Start System กับตัวระบบเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ สามารถปิดเปิดได้นะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานได้เลย แล้วก็ตัวนี้ค่ะก็เป็นแอร์ระบบดิจิตอลแยกซ้ายขวานะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอที่รองรับ Android ได้เลยนะคะ แล้วก็หน้าจอได้ขนาดใหญ่มากๆเลยแบบนี้เลย ชัดแจ่มแจ๋วมากเลยค่ะ อันนี้ก็กระจกมองหลังสามารถปรับออโต้เป็นไฟแบบลดแสงไฟออโต้ได้เลยนะคะ มัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยค่ะ ตัวนี้ก็จะได้ Cruise Control นะคะ แล้วก็ Paddle Shift เป็นเกียร์บนพวงมาลัย หน้าจอค่ะ อันนี้ไอเปิดระบบไฟให้ดูนะคะ นี่เลย เปิดมาจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เขาก็จะแจ้งเตือนในระบบต่างๆนะคะ ที่ยังทำงานอยู่นะคะ ค่ะ แล้วก็นี้ก็เป็นแอร์หลังนะคะ แล้วก็ประตูไฟฟ้าหลังนะคะ ประตูเดิมๆโรงงานนะคะ ตัวรถนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักนะคันนี้ รับประกันได้เลยค่ะ ตัวเบาะค่ะ ด้านหลัง ได้แบบนี้เลย สวยๆ เบาะหนังยังใหม่ยังตึงยังแน่นนะคะ ด้านหลังมีที่แขวนของแบบนี้ด้วย มีที่ชาร์จนะคะ มุมมองจากด้านหลังจะได้แบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย เขาทำมาค่อนข้างดูดีมากๆ แล้วก็ดูเท่ๆเรียบหรูด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะด้านหลังค่ะ ใหม่มากนะคะ ตัวเบาะสามารถพับแยกได้นะคะ ล้อค่ะ ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ให้นะคะ ไฟท้ายค่ะ เป็นแบบ LED เส้นๆแบบนี้สวยๆไปเลยนะคะ แล้วก็ช่วงล่างค่ะคันนี้ก็ช่วงล่างก็คือโช้คหน้าโช้คหลังก็คือเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นของ Profender แบบนี้เลยค่ะ ประตูหลังนะคะ ได้เป็นประตูไฟฟ้าหลังนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถสวยๆสักคันนะคะ ได้ออปชั่นดีๆด้วย แล้วก็ได้ตัวขับสีนะคะ ไอแนะนำคันนี้เลย คันนี้สีสวยด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นสีเทาออกสีดำนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านล่างเนี่ยค่ะ จะเป็นเซ็นเซอร์มุมด้านล่างแบบนี้ นี่ท่อนะคะ ให้ดูท่อใกล้ๆกัน ท่อเปลี่ยนมาใหม่แบบนี้นะ อ่ะ ล้อค่ะ อ๋อค่ะ หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถคลิกลิงก์โปรไฟล์ไอด้านล่างนะคะ หรือโทรที่เบอร์ 087-716-5714 เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราชมห้องเครื่องกันเพิ่มเติมค่ะ
ห้องเครื่องนะคะแบบนี้เลย ห้องเครื่องเดิมๆยกเว้นท่อนะคะ ที่แต่งเพิ่มขึ้นมานะคะหากท่านไหนนะคะ สนใจรถคันนี้นะคะ สามารถโทรหาไอได้เลยค่ะที่เบอร์ 087-716-5714 เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ รถสวยๆตรงปกแบบนี้นะคะ ต้องที่นี่เลยค่ะ